นายก
เศรษฐา
เศรษฐา
ทวีสิน
ทวีสิน เลาเก่ง
เก่งแบบใด
เก่งแบบเอาคนไทยมาให้ได้
เด้
ให้ลูกน้องไปทำสงคราม เอาไปทำงาน
เด้ เลาก็ซ่อยเต็มที่นะ
เออ เลาซ่อยดี แล้วก็ซ่อยลดค่าน้ำมันอีกเนาะ แนวเลาดี บ่ให้แต่เลาได้เป็นแล้ว น้ำมันก็ลด
เออ อันนี้ชื่นชมนายกเหรอ
จ้ะ
โอเค แล้วอยากได้อะไร ผู้สูงวัยอยากได้อะไรบ้างจากนายก ว่ามา
ทำไมนะ อยากให้เขาเซารบกัน เขาก็บ่เซาดอก จะเอากันตายเบิดน่ะ
เดี๋ยว
ยากอีหยังกันนั่นนะ ก็เป็นตาซัง
ญาติที่ดินกัน ญาติสมบัติดินแดนกันมาโดนแล้วมั้ง
นำไปเนาะ
เว้ากันบ่ลงกัน มีแต่คนอยากได้ เขาเลย
ตัดสินให้
เบียดเบียนกันจั่งซี้แหละ
สิตายเบิดแล้วจั่งค่อยสิแล้วเลย
แล้ว บ่
เซา
บ่แล้วง่ายดอก มันโดนแล้ว